ทุกวันนี้นะครับหลายๆองค์กรนะหรือว่าการทำงานเนี่ยเรามักเริ่ม พูดถึงการล้มเหลวที่ยอมรับได้กันมากขึ้นนะแบบโอเพนมากขึ้นนะครับไม่ใช่ว่าทุกอย่างต้องประสบความสำเร็จโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการสร้างสิ่งใหม่การสร้างนวัตกรรมนะครับประเด็นคืองี้ครับเห็นว่าหลายครั้งเราอาจจะเริ่มสงสัยแล้วว่าเฮ้ยเรื่องไหนที่เราล้มเหลวได้หรือเราล้มเหลวไม่ได้หรือเมื่อไหร่เราควรจะเอาเรื่องของอิสระในการล้มเหลวเนี่ยมาจับนะว่าเรื่องไหนมันเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมอย่างไรนะครับเราคิดเรื่องนี้ยังไงวันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันนะครับว่าอะไรคือเส้นแบ่งของมันนะความล้มเหลวเรื่องไหนยอมรับได้และยอมรับไม่ได้ครับไปฟังกันครับ สวัสดีครับผมเทมส์เจ้าของเพจ THINKต่างและนี่คือ 2050 Podcast ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ 2050 Podcast นะครับ Podcast ที่จะช่วยคุณหรือคนและสร้างตัวตนขึ้นมาใหม่ให้พร้อมสำหรับการทำงานในโลกอนาคตครับวันนี้อยู่กับเทมส์เหมือนเดิมนะครับผู้เขียนหนังสือเมื่อการทำงานหนักไม่ใช่คำตอบของความก้าวหน้านะครับวันนี้เรื่องที่เราจะมาคุยกันนะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอิสระ ในการล้มเหลว นะแล้วก็เรื่องของเส้นแบ่งนะครับว่าเฮ้ยการล้มเหลวแบบไหนนะที่มันยอมรับได้หรือว่ายอมรับไม่ได้กันนะครับต้องบอกอย่างนี้ครับว่าในยุคสมัยนี้เนี่ยเป็นยุคที่ถือว่าทุกวงการเนี่ยมันต้องการสร้างสิ่งใหม่เราไม่ว่าคุณจะอยู่ในหน่วยงานไหนในองค์กรไหนเนี่ยเชื่อว่าทุกคนเนี่ยต้องพยายามที่จะคิดถึงการ หาสิ่งใหม่ๆมาทำเสมอนะหรือพูดง่ายๆว่าสร้างนวัตกรรมนะครับโดยพวกเราก็หวังแหละว่าสิ่งใหม่เนี่ยมันจะช่วยให้มันสร้างการเติบโตให้กับธุรกิจนะครับให้อยู่รอดต่อไปได้เป็นอีก10 ปีเนาะในการแข่งขันที่มันรวดเร็วแล้วก็ท้าทายมากในทุกวันนี้นะครับแล้วก็เพื่อให้เกิดเรื่องของไอเดียใหม่ที่มันดีๆได้เนี่ยแน่นอนครับว่ามันต้องผ่านความล้มเหลวที่มันมากขึ้นนั่นเองเลยเป็นที่มาว่าทำไมเราถึงเริ่ม เบาใจไม่ใช่เบาใจเริ่มยอมรับได้แล้วกันกับความล้มเหลวที่มันมากขึ้นในทุกวันนี้นะครับประเด็นนะที่สิ่งที่อยากจะชวนคุยกันในวันนี้ก็คือที่ว่าหลายครั้งครับพอเรามีเรื่องความเข้าใจว่าเอ้ยเราเริ่มล้มเหลวกันได้มากขึ้นเนี่ยนะเราจะเข้าใจผิดนะครับเกี่ยวกับความล้มเหลวไปเลยครับว่าความล้มเหลวเนี่ยมันเป็นเรื่องผิดพลาดธรรมดาเป็นเรื่องปกตินะแล้วก็เราผิดพลาดได้ในทุกเรื่องเลยนะซึ่งจริงส่วนหนึ่งนะครับและไม่จริงส่วนหนึ่งนะส่วนที่จริงคืออะไร ความผิดพลาดเป็นเรื่องปกตินะครับแน่นอนอันนี้อาจจะเป็นเรื่องของ แฟกต์แล้วกันเนาะว่าทุกคนก็ผิดพลาดได้แหละนะครับถ้าเราทำเรื่องใหม่ๆเนี่ยมันย่อมผิดพลาดได้นะครับแต่ส่วนที่ถือว่ามันอาจจะไม่จริงอยู่บ้างก็คือเรายอมรับได้เสมอเลยอะ ถ้ามันเกิดความผิดพลาดขึ้นมาไม่ว่าจะในเรื่องไหนๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยครับเรื่องเดิมๆครับทุกคน นะทุกคนเคยได้ยินตำนานเนาะของคุณโทมัสเอดิสันอยู่แล้วถูกไหมผู้ประดิษฐ์หลอดไฟนะครับเขาว่ากันว่า คุณเอดิสันเนี่ยล้มเหลวเป็นพันครั้งเลยนะครับซึ่ง กว่าจะได้หลอดไฟที่มันใช่มาเนี่ยนะจนพวกเรามีไฟใช้กันอยู่ในทุกวันนี้นะฮะ มีแสงสว่างใช้ภายในบ้านเนี่ยนะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วนะครับ ก็กระซิบบอกว่านะเขาไม่ได้ทำคนเดียวนะฮะแต่ว่าเขามีทีมงานเนาะทำหลายคนเลยเขาเป็นบริษัทนะครับ ซึ่งแน่นอนแหละว่าทุกการล้มเหลวเนี่ยนะสิ่งที่ learning จากคุณโทมัสเอดิสันเลยนะครับสำคัญคืออะไรรู้ไหมครับ คือทุกครั้งที่เขาล้มเนี่ยเขาจะไม่ล้มท่าเดิมนึกออกปะเขาจะไม่ล้มกับการทดลองโดยใช้ตัวนำไฟฟ้าแบบเดิมนะโดยใช้ส่วนประกอบเดิมนะครับถ้าคุณล้มท่าเดิมซ้ำไปซ้ำมาตลอดเวลาแบบนี้เพราะฉะนั้นมันก็จะมีแต่เจ๊งกับเจ๊งนะครับถูกไหมฮะนะกลับมาที่เส้นแบ่งละกันนะครับเรื่องของความล้มเหลวที่ยอมรับได้กับยอมรับไม่ได้นะเทมคิดว่าเราจะมาคุยกันเรื่อง ทำความเข้าใจกับเรื่องนี้มากขึ้นว่าอะไรคือองค์ประกอบอะไรคือปัจจัยนะครับที่เราจะใช้แยกว่าเรื่องไหนเราควรจะยอมรับเรื่องของ freedom of failure ที่มากได้เรื่องไหนที่ freedom of failure เนี่ยไม่ควรจะใช้เป็น แนวคิดในการตัดสินใจนะครับโอเคไหมปัจจัยนะครับสำคัญที่อย่างแรกที่ว่าเราควรถามตัวเองก่อนเสมอนะครับเพื่อตัดสินว่างานที่เรากำลังจะทำเนี่ยหรือว่างานที่เรา ทีมงานทำมันเนี่ยนะเรายอมรับความล้มเหลวได้มากแค่ไหนนะครับแต่ว่ามันมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด2ข้อนะอันนี้เอาเรื่องปัจจัยที่อย่างแรกที่เราต้องถามตัวเองก่อนนะครับอย่างที่1เลยนะครับเวลามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเนี่ยนะครับคำถามก็คือว่า ไอ้เรื่องนั้นเนี่ย มันเป็นเรื่องเดิมๆที่คนอื่นเขาทำกันมาจนเป็นปกติแล้วหรือเปล่านะครับมีมาตรฐานของคำว่าดี อยู่แล้วใช่หรือไม่ ถ้าใช่ครับแทมว่านี่คือเรื่องที่เราไม่ควรยอมรับความล้มเหลวได้ง่ายๆและบ่อยๆครับเพราะว่ามันไม่ใช่สิ่งใหม่เนาะมันเป็นสิ่งที่มีมาตรฐานอยู่แล้วนะครับผู้ปฏิบัติหน้าที่เนี่ยควรมี ความพยายามที่จะทำให้ได้อย่างน้อยนะครับต้องตามมาตรฐานเสมอนะคือคุณควรจะทำให้ได้ตามมาตรฐานเป็นปกติเลยนี่คือคำว่าอย่างน้อยแล้วกันนะครับซึ่งโอเคแหละเวลาเป็นทีมงานอาจจะเป็นน้องยังไม่มีประสบการณ์ใหม่อะไรมาเงี้ยคือเรายอมรับได้เนาะเรื่องของความล้มเหลวจากประสบการณ์ที่อาจจะยังไม่มีจากในช่วงเริ่มต้นเพราะว่านั่นถือว่าเป็นสิ่งใหม่ของเขานึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นเขาก็ถือว่าทำสิ่งใหม่แหละแต่ว่ามันเป็นสิ่งใหม่ที่มีมาตรฐานอยู่แล้วนะครับซึ่งเขาก็จะมี ภาพชัดเจนอยู่แล้วว่าสิ่งไหนคือสิ่งที่เขาควรจะทำให้ได้นะครับนั่นคือที่มาว่าโอเคพอมันมีมาตรฐานเนี่ยคุณจะรู้แล้วว่าเรื่องไหน ที่ดีเนี่ยคืออย่างไรนะครับนั่นคือภาพที่แต่ละคนเนี่ยควรจะพยายามทำให้ได้ตามมาตรฐานนั่นเองเพราะฉะนั้นนี่คืออย่างที่1นะครับปัจจัยมันเป็นเรื่องที่คุณทำเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มีมาตรฐานอยู่แล้วหรือเปล่าคนทำกันมาเป็นปกติอยู่แล้วหรือเปล่านะครับนี่อย่างที่1นะครับอย่างที่2ครับมันเป็นเรื่องที่เราเคยพลาดมาแล้วใช่หรือไม่นะครับถ้ายิ่งมีข้อนี้เข้าไปเนี่ยนะยิ่งไปกันใหญ่เลยนะครับคือถ้าใช่นะครับนี่ยิ่งเป็นเรื่องที่เราต้องเรียนรู้มาแล้วอะนะความผิดพลาดมันจะเป็นประโยชน์เมื่อเราได้ เรียนรู้ถูกไหมครับได้ learning มาถ้าเราไม่ได้เรียนรู้อะไรจากมันเนี่ยความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นนะครับมันจะไม่มีประโยชน์เลยทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องถอดบทเรียนให้ตัวเองเสมอนะครับทั้ง2ข้อข้างบนนะครับคือปัจจัยที่เห็นว่าเราควรจะถาม เสมอเวลาเกิดเห็นอะไรเกิดผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยนะว่ามันเป็นเรื่องที่มีมาตรฐานอยู่แล้วหรือเปล่าและเขาเคยผิดเรื่องนี้มาก่อนหน้านั้นหรือไม่นะครับถ้ามีมาตรฐานอยู่แล้วแล้วผิดมาก่อนหน้านี้แล้วหลายๆครั้งเนี่ยเทมว่านี่อาจจะไม่ใช่เรื่องที่ยอมรับกันได้ง่ายๆเลยนะครับโอเคไหมเนาะนี่คือ2ปัจจัยแรกที่ควรจะถามนะครับสำหรับเรื่องประเภทเดิมๆละกันนะคือเมื่อเราพูดถึงงานที่มันมีมาตรฐานอยู่แล้วเนี่ยหมายความว่ามันเป็นงานที่มันมีทำกันอยู่แล้วเป็นเรื่องเดิมๆโอเคไหมนะครับคราวนี้ มาอีกประเภทหนึ่งบ้างครับงานใหม่ๆนะเรื่องใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นในองค์กรในการทำงานหน้างานของเราอาจจะไม่เคยมีเรื่องrole and responsibility นี้มาไม่เคยมี scope of work นี้มาแล้วแบบเกิดขึ้นมาใหม่เลยนะครับคำถามคือเรื่องใหม่แบบนี้ เราจะยอมรับความผิดพลาดได้มากหรือน้อยครับอะไรคือเส้นแบ่งบ้างนะครับมันมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด2ข้อเหมือนกันแล้วกันเนาะสำหรับเรื่องใหม่แต่ว่าข้อแรกนะครับข้อแรก เราได้มีโอกาสตั้งสมมติฐาน ของเรื่องที่เราจะทำไว้หรือเปล่าครับ นะยังไงบ้าง นะเช่นอะไรคือเป้าหมายของมัน นะแล้วเราจะทดลองทำอะไรนะครับแล้วเราจะมีตัววัดผลยังไงอะไรคือสมมุติฐานที่เราจะพิสูจน์ คือเวลาเราทำของใหม่เนี่ยผมเชื่อว่าหลายครั้งนะครับมันคือการงมเนาะว่าอะไรถูกอะไรผิดเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะตอบได้ว่าอะไรถูกอะไรผิดเนี่ยคุณจะต้องมีการตั้งสมมุติฐานมาก่อนว่าอะไรคือสิ่งที่คุณต้องการจะพิสูจน์ว่ามันถูกหรืออะไรคือสิ่งที่คุณต้องการจะพิสูจน์ว่ามันผิดนะครับถ้าคุณทำเรื่องใหม่แล้วคุณไม่เคยตั้งสมมุติฐานเบื้องต้นมาก่อนล่วงหน้าอะไรเนี่ยแต่ว่าอันเนี้ยมันอาจจะเป็นความผิดพลาดที่ไม่ค่อยดีแหละนะเพราะคุณไม่ได้วางแผนเตรียมสำหรับการเรียนรู้เรื่องของความผิดพลาดเอาไว้นี่คือสมมุติฐานที่1นะครับเป็นปัจจัยที่1แล้วกันเนาะที่ใช้ในการคิดเรื่องของเรื่องใหม่นะครับอย่างที่2นะ เราได้ลงมือทำเหมาะสมมากพอหรือเปล่า ก่อนที่เราจะสรุปว่าเราล้มเหลวนะครับ นะเราได้ลงมือทำเหมาะสมมากพอหรือเปล่าก่อนที่เราจะสรุปว่าเราล้มเหลวนะครับผมเคยอ่านหนังสือเรื่องนึงนะครับชื่อ Loonshot เนาะจริงๆมีแปลไทยแล้วนะครับ Loonshot เนี่ยผู้เขียนนะครับเขาพูด คำคำหนึ่งไว้ในหนังสือนะซึ่งผมจำได้ชัดเจนมากเขาเรียกว่า false fail นะ false fail ก็คือการล้มเหลวแบบที่มันผิดๆอะนะคือผิดพลาดแบบผิดๆนะครับคือการที่คุณรู้แหละนะผลลัพธ์คือคุณล้มเหลวนะครับแต่ว่าความล้มเหลวนั้นนะครับมันเกิดจากการที่คุณลงมือทำผิดวิธี เลยได้ผลลัพธ์ออกมา เป็น fail นะล้มเหลวนะมี learning จริงแหละได้บทเรียนจริงแหละแต่ว่าก็ที่มัน fail เนี่ยมันเป็นเพราะว่าเราอะทำผิดวิธีครับทำด้วยวิธีการที่ไม่เหมาะสมตั้งสมมติฐานที่ผิดตั้งสมมติฐานที่ไม่สอดคล้องหรือว่าลงมือทำไม่ได้ อะไรอะฉลาดมากพออะไรแบบเนี้ยนะครับคือนี่คือเขาเรียกว่า false fail นะครับซึ่งที่แทมเล่าประเด็นนี้ให้ฟังเนี่ยเพราะว่าคิดว่า เราอาจจะพอหาวิธีลงมือทำที่ดีขึ้นได้เนาะเพื่อให้เราพอมั่นใจได้มากขึ้นว่าความล้มเหลวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากว่า เราทดสอบแล้วมันไม่ work จริงๆนะไม่ใช่เพราะว่าเราอะทำผิดวิธีไปเยอะเลยจนสุดท้ายมันออกมาว่าล้มเหลวอะคือมันล้มเหลวอะใช่แต่ว่ามันดันเป็นเพราะว่าคุณน่ะคิดไม่ดีอะวางแผนมาไม่ดีนั่นเองนะครับก็อันนี้เป็นอย่างที่2ละกันเนาะซึ่งนี่แหละแต่ว่านี่คือเส้นแบ่งของอิสรภาพในการล้มเหลวหรือว่า freedom of failure นะครับว่าอะไรคือ freedom of failure ที่เหมาะสมอะที่ดีและไม่ดีที่ทุกวันนี้เราพูดถึงกันเยอะมากเลยนะครับไหนๆก็ถือว่าถ้าเราจะ fail แล้วเนี่ยก็ขอให้ fail แล้วได้เรียนรู้ได้มากที่สุดนะครับโดยใช้ทรัพยากรให้ได้น้อยที่สุดละกันแล้วก็มั่นใจได้ว่าเราเข้าใจละกันนะเกี่ยวกับเรื่องของไอ้ freedom of failure เนี่ยได้มากขึ้นจริงๆนะครับเพราะว่าไม่ใช่ทุกอย่างครับที่ยอมรับกับความล้มเหลวได้จนเป็นปกตินั่นเองเนาะเรื่องเดิมก็มีมาตรฐานของมันนะครับมันยอมรับความล้มเหลวได้บ้างแต่ว่ามันก็ต้องมีปัจจัยที่คุณต้องมาใช้คิดอยู่ดีว่าคุณยอมรับความล้มเหลวได้มากน้อยขนาดไหนสำหรับเรื่องเดิมๆเช่นเดียวกันครับเรื่องใหม่ครับคุณอาจจะรับความล้มเหลวได้มากขึ้นแต่ว่าความล้มเหลวเนี่ยมันมีความล้มเหลวที่ดีกับไม่ดีเพราะฉะนั้นความล้มเหลวที่ดีเนี่ยคืออะไรที่คุณจะพอยอมรับได้ว่าคุณล้มเหลวอย่างมีคุณภาพจริงๆนะครับก็วันนี้เนี่ยหวังว่าจะเอาแนวคิดนี้มาเล่าให้ฟังแล้วก็ทุกคนจะได้เข้าใจกันมากขึ้นว่าความล้มเหลวที่ทุกคนเจออยู่เนี่ยตกลงแล้วมันปกติมันยอมรับได้หรือตกลงแล้วมันควรจะปรับปรุงการทำงานของตัวเองต่อไปกันแน่นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับทุกคนยังไงถ้าชอบเรื่องแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์นะกดแชร์กดติดตาม 2050 Podcast กันไว้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากหนังสือของตัวเองเหมือนเดิมนะครับเมื่อการทำงานหนักไม่ใช่คำตอบของความก้าวหน้าครับหนังสือที่จะชวนทุกคนที่ทำงานหนักอย่างไม่ลืมหูลืมตาครับกลับมาเพื่อตั้งคำถามเกี่ยวกับการทำงานหนักสมัยแล้วทุกคนจะเข้าใจคำว่าไม่ต้องทำงานหนักจนจะเป็นบ้าก็ก้าวหน้าในชีวิตได้นะครับวันนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ในครั้งถัดไปครับสุดท้ายเหมือนเดิมขอให้ความสุขในการทำงานและความสำเร็จในแบบที่ต้องการเป็นของพวกคุณทุกคนครับขอบคุณและสวัสดีครับ